เอาใหญ่กว่านี้หน่อยกินไม่อร่อย
นี่ครับ
เดี๋ยวเฮียรักจัดให้นะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
เห็นในเพจ
วันนี้บ่าวนิพนธ์มา อัปเดตนะครับผม ร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองนะครับมาแล้วมาแล้ว
มันสุกหรือมันยังไง
มันแก่ครับ
มันแก่ มีแต่ลูกสวยๆเลยนะครับนี่เฮียรักกำลังจะปอกให้ลูกค้าเลยนะครับทุกคน
นี่รักมะปราง
ลูกค้าดูเนื้อก่อนเช็คเนื้อก่อนได้เลยนะครับผมมีถุงให้เช็คเนื้อนะครับ ใส่ นี่ เข้าร่มก่อนได้นะครับ
อ๋อมันบอกเก่งอยู่ ข้างในมันนุ่มไหม
นิ่มแล้วครับกรอบนอกนุ่มในเลยครับ
ใช่
รสชาตินุ่มกว่านี้มีปะ
นี่
มันแข็งแข็งแล้วมันจะไม่ได้รสหวาน
ครับ
โอ้
สวยกว่านั้นเลย อย่างเงี้ยสุกปะ
อันนี้จะห้ามหน่อยพี่
มีค่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดเลยนะ
ใช่ค่ะ มียอดไหมคะ
วิธีการเช็คเนื้อ
ลองดูครับ
ได้
เย่
เชิญเลยครับ
สองโลเจ็ดจ้า อ่ามึง
สามร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ตกใจ เอาเลยนะพี่
เอาเลย
เอาเลย
เอาให้หวาน
เอาเล
เต้ยเลยเต้ยเลย
ย
เฮียรักอาราเบ้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้นะ
เอาหอมไม่มีกลิ่นเลยนะ
ใช่ครับซีนเลย
ได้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 ไหมครับห่อให้
ซีนไปแบบไม่มีกลิ่น
พี่เอากลับออฟฟิศได้ไหม
ใช่ใช่ซีนซีนแบบนั้นครับ
ได้
ออฟฟิศเดี๋ยวกลิ่นหอมก็ชวน
ชวน ชวนให้เพื่อนเพื่อนมาอุดหนุนเอง
ไม่ใช่เพื่อนจะโดนด่าก่อน
อ๋อโดนด่าก่อน
โดนด่าก่อน
แอบทุเรียนมาใช่ไหม
เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบหกค่ะ
มาเลยนะครับร้านเฮียรักเปิดแล้วนะทุกคนเปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้ว
พิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกตลาดพารากอนแยกที่สี่นะจ๊ะ
อ่ะ พี่วันนี้แบบไหนครับ สุกพอดี
สองร้อยแปดสิบครับวันนี้
สองร้อยแปดสิบจ้า
ดูก่อนได้นะครับ
เหมือนมาช้าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่เหมือนเอา เงาะอะไรก็ยังไม่มา
ยังครับ
อย่างอย่าง เรียกไปพูดรถฟังยื่นไปนู่นตายกันขาดวะ
ได้
แต่ถ้ามีบอกกดนะเพราะว่าคนมันก็
ว้าว
ไป ไปเยอะนะ
วันนี้ทุเรียนเยอะนะทุกคนมีเยอะเลยให้เลือกกู บอกไปแล้ว หนึ่งเข่งใหญ่แล้วเนี่ย เปลือกอะ เปลือก
อันนี้เอามาจากระยอง
พี่เอาเนื้อแบบไหนครับ
ไก่ฉีก
ไก่ฉีก
ไก่ฉีก ไก่ฉีกฉีกเนื้อไก่
ไก่ฉีกไก่ฉีกเนื้อไก่เหมือน
เหมือนเนื้อไก่พี่ แบบฉีกแบบเนื้อไก่
นิ่มมาเหรอนิ่มเหรอเปล่า ไอหัก
แข็งหามหามนิดนึง
อ๋องั้นเราจะกินไก่
ใช่ใช่
ไก่อก
ใช่
แต่พี่ลองหน่อยนะถุง เปล่าถุงให้พี่หน่อย
ครับผมถุงก่อน ใส่ถุงก่อนนะผมเพื่อความปลอดภัย ถ้าเราไม่เอา ถ้าเราไม่
ฉีกเนื้อไก่
นิ่มไปแข็งไปบอกได้เลยนะครับ ขอแค่บอก
ก็แล้วแต่พี่นะพี่เอาอันนี้มันก็เป็นฉีกเนื้อไก่หวาน
ใช่ ครับ
นะ
แล้วแต่คนชอบ
แข็งก็ดีไม่หวานครับเฮีย
มารัวๆเลยนะครับเนี่ย
สามโลแปดนะคะ
สามโลแปดหนึ่งพันหกสิบสี่บาทค่ะ
แกะเลยนะพี่
ลุ้น เหลือง กรอบนอกนุ่มในไก่
กรอบน้อยนุ่มมาก
<laughs> นุ่มๆพอดีทาน
ระวังมือด้วยก่อน
ครับ
ที่หลานนี่มันไปได้กัน
พอดีทานพอดีทาน
เดมือมากระวังมีดเนี่ย
เบรกว่าทันเลยเดียว
เด็กว่าท่านพุ่งจ้องมาเลยเนี่ย
ครับพูด เลียดซิบเลยเลยอ่ะ มีดเฮียรักคมมาก ใช้ หาหกปีแล้วมีดสองสองเล่มเนี่ย
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ครับ ขึ้นอยู่กับการฝนการรับนะครับพูดนะ โอ้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะสาม หนึ่งพันหกสิบสี่บาทค่ะ
โอ้ สวยๆเลย
จ้ามาแล้วค่ะ ไม้ไม้ชิมก่อนเผื่อเขา
สวยไหม
กินไหมครับ เอาไปเลยป่ะ ผ่านล้างไหมพี่
ปาดปาด
เอาผ่านล้างให้
จะได้แบ่งกันถูก
แกะเลย
เอาหนูก็เอากัน
เอาแบบนี้เลยครับ
เอาอีกลูกไก่ฉีกเหมือนกัน
เอา
แต่ลูกเล็ก
อันนี้ลูก
ลูกเล็กลูกเล็ก
ลูกเล็ก
เดี๋ยวเฮียเคาะให้ครับ ลูกเล็กๆ
ได้พี่ลองดู
แข็งไปป่ะแข็ง
แข็งไปไหม
แข็งไป
อืม
ลูกไม้ลูกไม้ โบะ จะปิดอ่ะ
ต้องจับดิเหมือนแข็งไหม
แข็ง
แข็งอยู่ไหม
แข็งแข็ง เห็นท่ากดก็รู้แล้วว่าแข็ง
อ๋อ
เอาไป
ใช่ใช่เรียบ
ไปได้นะ
อ่าฮะ
มา
แต่สวยนะต้น
ปุ๊บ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 
แต่ว่ามันกดไม่ลงเลยนะ
อืม
น่าจะบ่ายๆ
ชาบายพอดีเลย
ได้
นี่
นี่
ของแท้แน่นอน
เอาเลย เอออันนี้ได้
นี่ได้ครับเรียบร้อย
เอาเปล่า
พูดนะ
สวยด้วย
สวยสวย
สองโลครึ่ง
เจ็ดร้อยจ้า
เจ็ดร้อยเที่ยว
จ้ะ บอกเลย
บอกเลยจ้ะ มาขายวันนี้วันแรก ใช่ไหม
สองวันนี้ครับ
สองวันแล้วเหรอแต่ว่าเมื่อวานเราไม่ได้เดินมา
อืมพวก
เมื่อวานเรา เราไม่เอาไปนู่น
เมื่อวาน ไม่เห็น
ไปแฟชั่น
เมื่อวานนี้แป๊บเดียวนะก็หมดครับประมาณบ่าย บ่ายสามนะครับหมด
โอนโอน โยนโยน อย่าลืม อย่าลืม
เจ็ดร้อยโอนแล้วนะ
คร
ครับ
ับ
<laughs> เห็นไหมลูกค้าได้ชิมบอกว่าสั่งเพิ่มคนละลูกเลยเห็นไหม อร่อย ต้องชิมก่อน
ครับเนี่ย ลูกแรกครับ
ลูกแรก
กรอบน้อยนุ่มมาก
สองร้อยนุ่มมาก
เอากี่ลูกเนี่ยเอาสองลูก
สองลูกครับกรอบ กรอบ กรอบน้อยนุ่มมากเนี่ยเป็นเนื้อพอดีทานเนื้อพอดีทาน เดี๋ยวเฮียรักจัดให้ครับ
น้อยนุ่มมาก
เนื้อพอดีทาน มาเลยทุกคนมาเลยมาเลยครับผม ร้านเฮียรักเปิดแล้วนะครับพิกัดตลาด รามคำแหงนะครับตลาดธารกรนะครับผมแยกที่สี่นะครับ
เนี่ยลองกดดูก่อน
รามคำแหงกรุงเทพมหานครนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งลูก เฮียรักก็จะมีถุงให้ลูกค้าสวมนิ้วจิ้มนะครับผมเพื่อความปลอดภัย ถ้าลูกค้าไม่รับคนอื่นก็มาจิ้มต่อได้เดี๋ยวจิ้มเบาๆครับ เรียบร้อยเห็นไหมง่ายๆเลย
สองโลครึ่ง
จดด้วย
สองโลสาม
สองครึ่งสองสาม
แกะเลยนะเฮีย
แกะเลย
สี่โลแปด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่จ้ะ สี่สิบสี่ค่ะ
เบา
โอ้ครับ สวยงาม
โอเคไหมฮะ
สวยเลย กรอบน้อยนุ่มมากหรือเนื้อพอดีทาน
กรอบน้อยนุ่มมากก็คือสุกพอดี
ครับสุกพอดีครับพอดีทานแต่ไม่นิ่มไปครับ พวกนะ
อ่า จ้า
อ้าวไลน์แมนมันแล้วเนี่ย
เท่าไหร่นะจ๊ะ
เรียบร้อยเห็นไหมเนี่ย ออเดอร์ออนไลน์ในแฟนเพจนะครับผม สั่งเข้ามารัวๆได้เลยนะครับกับ เพจเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองนะครับทุกคน อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมพร้อมเสิร์ฟ พร้อมส่งเลยครับ ว้าว เหลือง
ไม่ร้อนนะครับมาร้านเฮียรักเย็นสบาย
เย็นครับเย็น ลมเย็นดีไม่ร้อน
เราทำรูปให้ใหม่แล้วเนี่ย
ติดลมมีลมให้เรียบร้อยแล้ว
เออครับผ้าใบสุดซอยเลย
ว้า ใช่นู่นสุดซอยติดบริการเย็น
เออเย็นเย็นไปเลย ขาดแต่เก้าอี้
มีร่มเก้าอี้นั่ง วันวันเสาร์แล้วเตรียมรับมือลูกค้ามาแน่นร้านแน่นอนครับบอกเลย
สองร้อยแปดสิบค่ะ
มาเอามายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านครับลูก เอฟ ซี ครับผม ว่าลูกค้าแล้วก็ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า เอฟ ซี ทุกคน เฮียรักบอกยินดีต้อนรับนะครับผม มีทุเรียนอร่อยอร่อยให้ทานครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสวัสดีครับทุเรียนไหมครับ
เอ่อคุณพี่ add ไลน์
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สุกพอดี